หน้ากากหมู สวัสดีครับผมพี่น้องปองปายครับ บ่ได้ลงคลิปหลายมื้อครับ ไปขายเสื้อผ้าครับต้นนี้ จะฝ่าเรื่องกันนะครับเด้อครับ ช่วงนี้ก็เดินสายขายผ้าอย่างเดียวครับ มื้อนี้ครับ หลังจากขายผ้ากลับมาครับ มืดค่ำฝืดตาครับ ผมมีคลิปลงครับผม ได้หัวหมูครับ หน้ากากหมูครับ มานึ่งครับ ใส่สมุนไพรครับ ขิงข่าตะไคร้ครับ นี่ครับ ตำบักหุ่งครับ เผ็ดๆเลยครับผม ผัก น้ำจิ้ม มามาครับเพื่อนๆ จะฝ่าเรื่องกันนะครับ ตอนนี้ขาย โอ้โหครับ ขายของอย่างเดียวเลยครับ มาครับนี่ครับ กินคาเขียงเลยครับเพื่อน เห็นไหมครับ หน้ากากหมู อุ้ย เบิ่งนะครับ นี่ครับ คาเขียงเลย มาครับ มามามา อยู่กับเพื่อนครับ เพื่อนบ่ออกกล้อง มาครับ มามามา นะครับ พอดีมาขาตั้งก่อนครับ มาอยู่บ้านเพื่อน พักบ้านเพื่อน น้องขีบก่อน อย่าฝ่าลืมกันเด้อครับเด้อ ครับ มาครับ มา ขายผักครับ ค่ำมืดฝืดตาไว้เข้าบ้านครับ ข้าวเหนียว ตื่นตี 3 ตี 4 ซุมื้อครับ ขายของ สิพยายามลงคลิปครับเพื่อน หน้ากากหมู ครับ กล้องชัดบ่ครับ มืด มาครับ ครับ ครับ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  เขาติดข้อครับ จังไรครับ เจริญอาหาร ได้กัน ได้กัน มันมนุษย์ มันไหม
มันอยู่
เหรอ นี่ครับเพื่อน จูข้าเกียงเลย ส้มตำ ครับ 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 อ๋อ แจ่วครับ แจ่ว แซ่บเลย ลงไป ก็คือเพิ่นพยายามลงคลิปครับตอนนี้ คิดฮอดเพื่อนๆ นะครับเด้อ คิดฮอดพี่ๆ เพื่อนๆ ทุกคนนะครับ นี่ครับ โอ้ยเนาะ หาอยู่หากินไปครับ แต่ละมื้อแต่ละเว็น บ่ได้เกิดมารวยครับ บ่หาก็บ่ได้กินครับ บ่ได้เกิดมารวย รวยก็ดี บ่หาก็บ่มีกินครับ สูญไป ของ ตำบักหุ่ง ลืมใส่น้ำปลา <laughs> ใส่กะปิปลาร้าครับ แซ่บคือเก่าครับ หิว อืม ครับครับ อืมครับครับ นี่ครับกากหมู ครับ ว่า แซ่บเลย หลาย ข้าวเหนียว คือหอม ขายของกับหมู่ครับ กลับมาฮอดบ้านตำบักหุ่งกินข้าว นี่รสเพื่อน ติดหนัง นะครับเพื่อน ไป เหมือนกัน ข่าตะไคร้สมุนไพร ขายของก็ได้มื้อได้มื้อบ่ครับผม สูนไปครับ ชีวิตพ่อค้าแม่ค้า เป็นกำลังใจให้กันครับ ทุกสาขาอาชีพ ครับ จักนาทีแล้วเนาะ รถ จักนาทีแล้วเนาะ อ๋อ โอ้ยครับ แซ่บแซ่บ นี่ครับ บ้านบางกอก หาอยู่หากินกันไปครับ คลิปนี้ผมมีอะไรครับ ฝากติดตาม กดไลค์ กดแชร์คือเก่าครับ เป็นกำลังใจให้กันครับ ก็สิ โอ้ยครับ ค้าขายบ่มีเวลาทำคลิปครับ จะฝ่าลืมกันครับ มื้อนี้ก็ผิดพลาดตรงไหนก็กราบขอโทษขออภัยครับ คลิปนี้ก็ขอจบไว้ที่นี้ก่อนนะครับเด้อครับ สวัสดีครับ